ระบบเทพแห่งความโกลาหล ตอนที่3กระดูกวิญญาณภายนอกปีกอีกาทมิฬ ณ สนามฝึกใต้ดิน ตุ่มตุ่มตุ่มเกรงรงเจ้าหน้าที่สนามฝึกใต้ดิน ได้นำกรงขังขนาดใหญ่เข้ามาในสนาม นายน้อยเซิงหยวนขอรับสัตว์วิญญาณที่ท่านต้องการมาถึงแล้วขอรับ ดีปล่อยมันออกมา จินเซิงหยวนสั่ง ขอรับเจ้าหน้าที่สนามฝึกปลดผ้าคลุมดำออกจากกรงและสัตว์วิญญาณได้พุ่งออกมาทันทีที่กรงเปิด มันก็พุ่งทะยานขึ้นบนฟ้าทันทีเพื่อจะหลบหนีแต่ทว่า สนามฝึกแห่งนี้มีบาเรียป้องกันเพราะฉะนั้น ผู้ที่มีฐานการบ่มเพาะต่ำกว่าพรหมยุทธ์ระดับ 80 มิอาจหนีออกไปจากสนามฝึกนี้ได้ เทียบกับสัตว์วิญญาณพันปีตัวนี้มันจึงถูกขังอยู่ในสนามฝึกแห่งนี้ หยวนน้อย สัตว์วิญญาณตัวนี้มีชื่อว่าอีกาปีกทมิฬ ฐานการบ่มเพาะ 3,200 ปี เจ้ามั่นใจที่จะเอาชนะมันได้หรือไม่ จระเข้ทองคำเอ่ยถาม ท่านปู่ข้ามั่นใจจินเซิงหยวนกล่าวตอบฉะฉาน ดีฉะนั้นก็เริ่มเถิด จระเข้ทองคำตั้งหน้าตั้งตาดูอย่างตั้งใจ อีกาปีกทมิฬสินะ จินเซิงหยวนยกยิ้ม และพินิจดูลักษณะร่างกายของสัตว์วิญญาณตัวนี้ ขณะที่มันกำลังบินอยู่มันมีลำตัวยาวเกือบ 4 เมตร เมื่อมันสยายปีกออกปีสองข้าง ความยาวรวมกันเกือบ 15 เมตร ตัวดำมะเมือมอสมชื่ออีกาทมิฬแต่ลักษณะที่เด่นที่สุดคือ มันมีปีกด้านหลัง10ปีกดอกจันดอกจัน5คู่สวยงามสวยงามมาก จินเซิงหยวนมองดูด้วยความพอใจ แต่ก็ได้กล่าวไปว่า น่าเสียดายที่วันนี้เจ้าต้องเป็นหินลับมีดที่จะลับคมเขี้ยวของข้า ทันใดนั้น จินเซิงหยวนก็ไม่รอช้าวิ่งไปหยิบธนูที่แท่นอาวุธ กำลูกธนูดึงสายและยิงใส่อีกาทมิฬทันที เมื่ออีกาทมิฬมันสังเกตเห็น มันก็กรีดร้องออกมาเสียงของมันเสมือนคลื่นลอมอ ปัดป้องลูกธนูที่จินเซิงหยวนยิงมาทั้งหมดได้ แถมมันยังโต้กับการโจมตี ด้วยการสะบัดปีกขนสีทมิฬจากปีกสีดำเปรียบดังลูกศรธนูนับร้อยพุ่งเข้าใส่จินเซิงหยวน แต่จินเซิงหยวนมีทั้งความแข็งแกร่งและความเร็ว จึงสามารถหลบหลีกการโจมตีจากอีกาทมิฬได้ แถมยังยิงธนูใส่อีกาทมิฬได้อีกด้วย การต่อสู้นี้ดำเนินไปกว่า 10 นาทีด้านข้างสนามจระเข้ทองคำก็สังเกตการต่อสู้อย่างใจจดใจจ่อเพราะเขากลัวว่าเมื่อเวลานานไป จินเซิงหยวนจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ เขาจึงได้เตรียมตัวเข้าช่วยเหลือหลานชายตลอดเวลาทันใดนั้นเอง ช่องว่างระหว่างการต่อสู้เกิดขึ้นจินเซิงหยวนสังเกตอีกาทมิฬกำลังบินต่ำลงมาคาดว่ามันเริ่มเหนื่อยกับการต่อสู้จินเซิงหยวนไม่รอช้าหยิบธนูสามดอกยิงพร้อมกันทันที ลูกธนูทั้งสามถูกเล็งไปที่ตา ลำตัว และปีกด้านซ้าย ลูกธนูทั้งสองที่ถูกดึงไปที่ตาและลำตัว ถูกอีกาทอมื่นปัดป้องได้ทัน แต่ธนูลูกที่สามพุ่งเข้าใส่ปีกด้านซ้ายอย่างจัง ทำให้มันได้รับบาดเจ็บและร่วงตกพื้น ทันทีจินเซิงหยวนไม่รอช้าสลัดธนูออกแล้วหยิบดาบข้างเอว พุ่งเข้าใส่อีกาปีกทมิฬ แต่ถึงอีกาปีกทมิฬจะร่วงตกจากฟ้ามาสู่พื้น และได้รับบาดเจ็บ แต่มันก็ไม่สิ้นฤทธิ์ มันกวาดปีกที่ใหญ่และแข็งแรงเข้าใส่จินเซิงหยวน จินเซิงหยวนกระโดดม้วนตัวเหนือปีกอีกาปีกทมิฬแล้วใช้ดาบตัดปีกด้านขวาของมันทันที จินเซิงหยวนแข็งแกร่งมากการใช้ดาบ เขาฟันแบบเต็มกำลัง ทำให้ปีกอีกาทมิฬด้านขวาทั้งห้าปีกขาดทันที อีกาทมิฬกรีดร้องจากความเจ็บปวด แอละมันรู้สึกโกรธเป็นอย่างยิ่ง มันใจชะงอยปากอันแหลมคมจู่โจมใส่จินเซิงหอยวนอ แต่จินเซิงหยวนก็เบี่ยงตัวไปด้านข้างซ้ายหลบการโจมตีได้ ขณะที่อีกาทมิฬโจมตีพลาด จินเซิงหยวนก็ได้ใช้ดาบแทงเข้าไปในตาของอีกาทมิฬ และใช้เท้าขวา เหยียบหัวอีกาทมิฬลงกับพื้น ศึกนี้เหมือนจะจบลงแต่ทว่า จินเซิงหยวนก็ยังแทงดาบไปยังตาอีกข้างของอีกาทมิฬ อีกาทมิฬพยายามดิ้นรนจินเซิงหยวนเห็นดังนั้น จึงตัดปีกด้านซ้ายของอีกาทมิฬอีกครั้ง และจินเซิงหยวนยังตัดขาทั้งสองของมัน อีกาทมิฬรู้สึกทรมานมาก ทำไมผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องนภาอย่างมันถึงต้องมาตายด้วยน้ำมือของมนุษย์ตัวกระจ้อยร่อยอย่างนี้ด้วย มันไม่พอใจและไม่เต็มใจอย่างมาก แต่สุดท้ายจินเซิงหยวนก็ตัดคอมันทิ้ง ออร่าของวิญญาณอีกาปีกทมิฬรวบรวมเนื้อตัวมันและกลายเป็นวงแหวนวิญญาณสีม่วงล่องลอยออกมา แต่จินเซิงหยวนก็เพิกเฉยต่อวงแหวนวิญญาณแถมยังใช้ดาบฟันลงไปที่วงแหวนวิญญาณอีกด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าดีมากหยวนน้อย เจ้าทำให้ปู่ประหลาดใจอีกครั้ง จระเข้ทองคำเอ่ยชมจากข้างสนาม จินเซิงหยวนเหนื่อยหอบจากการสู้กับอีกาปีกทมิฬ เดินเข้าไปหน้าจระเข้ทองคำแล้วเอ่ยว่า เล็กน้อยนักท่านปู่ ก่อนปลุกวิญญาณในอายุ6 ขวบข้าจะต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้เพื่อปกป้องคนสำคัญของข้า เพราะจินเซงอหยวนนั้นได้รู้ว่าพ่อแม่ในชีวิตนี้ของเขาได้ตายลงไปแล้ว จากคำบอกเล่าของจระเข้ทองคำเขาจึงตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนเพื่อที่จะแข็งแกร่งให้มากขึ้นต้องยิ่งใหญ่เหนือผู้ใด ฮ่าฮ่าฮ่าดี ดีมากสัตว์ประหลาด หลานข้าเป็นสัตว์ประหลาด ฮ่าฮ่าฮ่าทันใดนั้นจินเซิงหยวนได้ก็รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก รู้สึกร่างกายจะฉีกเป็นชิ้นชิ้นอากอากจินเซิงหยวนกระอักเลือดเขาร่ำร้องครวญครางออกมาเขาก้มหน้าคุกเข่าลงทันที จากความเจ็บปวดแทบจะยันแขนไม่ได้ ท่านปู่ ข้าเจ็บ ข้าเจ็บมากหลังของข้าจะฉีกแล้ว อ้ากกกก อะไรเกิดอะไรขึ้นหยวนน้อยเจ้าเป็นอะไร จระเข้ทองคำสับสน การต่อสู้ก็จบไปแล้ว ทำไมอยู่หยวนน้อยถึงได้รับความเจ็บปวด เขาเข้าไปประคองไหล่จินเซิงหอยวนอหยวนน้อยเจ้าเป็นอะไร อดทนไว้ปู่จะพาเจ้าไปหาจิตวิญญาณผู้รักษาเดี๋ยวนี้ จระเข้ทองคำพูดด้วยความลุกลน แต่จะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทำให้จระเข้ทองคำผละตัวออกจากจินเซิงหอยวนอ มีออร่าสีดำออกมาจากหลังจินเซิงหอยวนอ ต่อมาอีกอึดใจปีกอันมืดมิดเงางามได้พุ่งสยายออกมาจากหลังของจินเซิงหยวน นี่มันจระเข้ทองคำตระหนักได้ทันที จึงเปล่งเสียงสื่อสารไปที่จินเซิงหยวน แม้ภายนอกจะไม่มีใครได้ยินแต่หูของจินเซิงหยวนได้ยินคำพูดของจระเข้ทองคำอย่างชัดเจน หยวนน้อย หลานต้องตั้งสมาธิให้มั่นคงจะมีพลังบางอย่างจากภายนอกเข้าไปรวมกับร่างกายของหลาน หลานต้องยอมรับมันอย่าขัดขืน รับมันเข้ามาในร่างกายอย่างกับว่ามันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายของหลาน คำพูดของจระเข้ทองคำทำให้จินเซิงหยวนตระหนักในคำพูด และปฏิบัติตามทันทีด้วยความอดทนอดกลั้น 30 นาทีผ่านไป จินเซิงหยวนก็สติและลืมตาขึ้นมา ท่านปู่เกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อกี้ข้าเจ็บปวดทรมานมากแต่หลังจากทำสมาธิตามที่ท่านบอกข้าก็รู้สึกสบายตัวอย่างบอกไม่ถูก แถมยังรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นด้วยจินเซิงหยวนสับสน ฮ่าฮ่าฮ่าวาสนา ใช่แล้วละวาสนาของผู้ที่จะแข็งแกร่ง ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีด้วยหยวนน้อยเจ้าได้รับกระดูกวิญญาณ แถมยังเป็นกระดูกวิญญาณภายนอกที่หาได้ยากอีกด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าจระเข้ทองคำกล่าวไปหัวเราะไปด้วยความปลื้มปิติและดีใจแทนหลานชาย ตัวของจระเข้ทองคำเองเขาก็มีกระดูกวิญญาณภายนอกเหมือนกัน กระดูกวิญญาณภายนอกหางจระเข้ทองคำ และวันนี้หลานชายของเขาก็ได้รับกระดูกวิญญาณภายนอก ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีซะจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า เขาแทบจะหยุดหัวเราะไม่ได้ กระดูกวิญญาณ กระดูกวิญญาณภายนอกนี่มันจะเหมือนกับกระดูกวิญญาณภายนอกหอกแมงมุม8ขาที่ถังซานจะได้รับหรือเปล่า จินเซิงหยวนประหลาดใจมาก เขาเคยอ่านนิยาย douluo เมื่อชาติที่แล้วมาก่อน จึงรู้ดีว่ากระดูกวิญญาณภายนอกนั้นจะเติบโตได้ตามความแข็งแกร่งของผู้สวมใส่ ยิ่งผู้สวมใส่แข็งแกร่งมากเท่าไรกระดูกวิญญาณภายนอกก็จะเติบโตและมีความสามารถที่หลากหลายมากขึ้น ท่านปู่กระดูกวิญญาณภายนอกนี้เราจะเรียกใช้มันได้ยังไง จินเซิงหยวนถามจระเข้ทองคำ หยวนน้อย หลานลองตั้งสมาธิและสัมผัสถึงมันดูสิ คิดว่ามันเหมือนเป็นอวัยวะของร่างกายของหลานเอง ถึงตอนนี้หลานจะยังไม่มีพลังวิญญาณ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่จะเรียกอวัยวะตัวเองออกมาดู ถึงอย่างไรกระดูกวิญญาณภายนอกนั้น มันก็จะมีพลังวิญญาณอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้ว จินเซิงหยวนทำตามที่จระเข้ทองคำเอ๋ย เมื่อตั้งสมาธิปิดตาแล้ว เขาสัมผัสว่ามีบางอย่างที่ติดอยู่ที่หลังของเขา เขาพยายามสื่อสารกลุ่มก้อนสีดำมืดมิดที่อยู่ในสติ พลังของก้อนสีดำนั้นก็พยายามเข้าใกล้จินเซิงหยวนด้วยเหมือนกัน เมื่อจินเซิงหยวนยื่นมือเข้าไปในก้อนสีดำอันมืดมิดก้อนสีดำมืดมิดก็โผล่เข้าหาร่างกายของจินเซิงหยวนทันที ภายนอกปีกสีดำ10ปีกฉีกกระชากเสื้อของจินเซิงหยวนและสยายออกมา จินเซิงหยวนลืมตาขึ้นแล้วสังเกตปีกทั้ง10โคตรเท่ ความคิดในใจของจินเซิงหยวน หลานปู่ กระดูกวิญญาณภายนอกนี้มีชื่อว่าอะไรและความสามารถของมันเป็นอย่างไรบ้าง จระเข้ทองคำถาม จินเซิงหยวนจึงบอกว่ากระดูกวิญญาณภายนอกนี้มีชื่อว่าปีกเทพทมิฬทั้ง10แต่หลานยังไม่รู้ความสามารถของมัน เพราะหลานยังไม่มีพลังวิญญาณที่จะเข้าไปตรวจสอบความสามารถของปีกเทพทมิฬทั้ง10แต่หลานสามารถรู้ได้ว่าปีกเทพทมิฬทั้ง10นี้ ทำให้ร่างกายของหลานแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก 555 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร การได้รับกระดูกวิญญาณก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว รออีก2 ปีเมื่อเจ้าทำการปลุกพลัง เจ้าก็จะรู้ความสามารถของมันเอง จระเข้ทองคำยังหัวเราะไม่หยุด จินเซิงหยวนจึงพักการฝึกฝน แล้วเดินกลับห้องนอนด้วยความสุขใจ เขางึมง่ำเพลงของพี่เสกโลโซขึ้นมา เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอย่างนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกลโอเย จินเซิงหยวนกลับมาอาบน้ำทานข้าวพักผ่อนอาหารของจินเซิงหยวนนั้นก็คือสัตว์วิญญาณที่ต่อสู้กับเขา แล้วเขาฆ่ามันไปนั่นเองทำให้ตลอดมาตั้ง4 ปี จินเซิงหยวนกินแต่เนื้อสัตว์วิญญาณ ร่างกายของเขาจึงแข็งแกร่งและก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายได้อย่างต่อเนื่อง